สวัสดีคนวันศุกร์ฮัลโหลเรื่องมันดีอะค่ะ มันดีเกี่ยวกับเรื่องถ้าคุณทำใจยอมรับกับสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้กับตัวเองนะจ๊ะ โอ้ย ตัวเองอยากดูดวงยาวๆอ่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนพรหมญาณด้วยนะคะ คนวันศุกร์เจ้าขา อย่าไปบ้งเรื่องการเซ็นค้ำประกันใครนะคะ อย่าไปบ้งนะคะ อย่าไปเซ็นค้ำประกัน อย่าไปรูดปรื้ดที่ใครนะคะ เรื่องราวจะเดือดร้อนนะคะ อย่าไปให้เงินใครยืม แนะนำอันนี้เคล็ดลับ ตัวเองคะ ช่วยเอาของในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของตัวเองมือสองนะคะ ที่ใช้แล้วนะ ไปบริจาค ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เอาของกินในบ้านที่คุณซื้อเข้าบ้านไว้แล้ว จากที่ทำงานสมมุติคุณหิ้วไปตลาด ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดมึงซูเปอร์ก็ได้ป่ะ ได้หิ้วเข้าบ้านเสร็จใช่ไหมคะแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นคุณบอกว่า อุ๊ย เอาขนมเนี่ยค่ะที่คุณซื้อเข้าบ้านแล้วนะ ไปให้คุณพี่รปภหรือคุณพี่คนที่กวาดถนนนะคะ ถือเคล็ดต้องเอาเข้าบ้านก่อนนะ แล้วอย่าเอาของที่มันแบบใกล้หมดอายุไปให้เขาละบาปกรรม โอเคไหม อันนี้ถือเคล็ดนะคะ เคล็ดลับดังกล่าว จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเสียทรัพย์อะไรบางอย่างน้อยลง เคล็ดมาก่อนเลย ไม่ใช่เคล็ดนั่นเหอะช่างมันว่าต่อนะ การเงินนะคะ ระวังเรื่องการใช้เงินบัตรเครดิตแล้ว อย่าไปเซ็นค้ำประกันใครแล้ว อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากนักในการเอาแต่ใจตัวเองในการเอ่อกินขนมมาก กินซนเล่นเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ่อห้อยโหนเกี่ยวกับภาวะการเงินใน เชื่อไหมว่า สิบห้า วันนี้จะทำให้คุณวางแผนการเงินได้ดี ถ้าคุณตื่นรู้ได้เร็วในเดือนพฤศจิกายน สิบห้า วันนี้เดี๋ยวมันจะไปก่ออะไรที่เดือนพฤศจิกายน ถ้าดีคือดีเลย ถ้าไม่ดีคือต้องแบกรับภาระนั้นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คนที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้นะคะเอ่อจะบอกว่าก็ให้ระวังเรื่องความดันหัวใจ แล้วก็อาอาการตามวัยถ้าเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ อาการยาประจำตัวอย่าให้ขาด แล้วก็ระบบการหายใจอาจจะติดขัดในช่วงเวลานี้นะจ๊ะ แล้วก็ระวังเรื่องน้ำตรงน้ำตาลอะไรนิดนึงนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับนมเนย คนแก่สมัยยุคโบราณจะติดหวาน ยังไงก็ให้ทานทานได้แต่อย่าเยอะนะคะ ทำอะไรก็ได้ไม่จนรู้สึกเสียใจอะเนาะสำหรับคนที่ทำงานในองค์กร งานช่วงนี้จะต้องแบกน้องๆนะคะ ทีมงาน คนที่เป็นเอ่ออาจจะอายุมากกว่าก็จริง แต่ว่าเนื่องจากว่าประสบการณ์เขาน้อยกว่าเราในที่ที่อยู่ คุณก็ต้องแบกไปด้วยกัน ไม่ใช่แบกสิ ถ้าแบกมันก็จะแบกรับภาระ หอบหิ้วไปด้วยกัน เราเป็นมิตรภาพซึ่งกันและกัน อย่าลืมนะคะ หลายๆคนได้เพื่อนและมิตรภาพจากเพื่อนที่ทำงานเช่นกัน ถ้าคุณให้ใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่ทำงาน แล้วคุณคาดหวังว่าคุณต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมา ทางด้านจิตวิทยา ทางด้านฮีลใจตัวเอง แสดงว่าคุณยังรักตัวเองไม่เป็น เพราะคุณคาดหวังสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการและเกิดวันศุกร์ ช่วงเวลานี้ยอดอาจจะนิ่งๆหน่อยนะจ๊ะ ยอดอาจจะนิ่งๆ แต่มันยังเดินอยู่ ยอดอาจจะนิ่งแต่เดินเลยนะ ไม่ใช่ไม่เดินนะคะตัวเอง แล้วก็อยากบอกว่า เอ่อแฟนคู่ครองคนรักช่วงนี้แฟนของคุณค่อนข้างจะเอ่อถ้าถ้าเกิดไม่มีปัญหาเรื่องแบบนอนดึกนอนน้อยอารมณ์ฟาดเหวี่ยงจะมีความสุขดีแต่แฟนของคุณงานจะหนักสำหรับคนที่มีคู่นะคะแฟนจะงานหนักหนักนิดนึงอาจจะโดนกดดันอะไรบางอย่างในสิบห้าวันนี้ให้คุณรู้สึกเห็นใจซึ่งกันและกันจะดีกว่าสำหรับคนโสดนั้นนะคะถ้าโสดสวยๆก็สวยๆไปแต่ คนโสดท่านใดที่เกิดวันศุกร์อย่าให้ตัวเองอ้วนไปกว่านี้นะจ๊ะไม่งั้นจะเกิดเจ็บป่วยเกี่ยวกับขาเข่าจะมาแล้วออฟฟิศซินโดรมจะมาทุกอย่างเลยมาจากความอ้วนของเราเองมาจากอาหารการกินที่คุณชอบกินขนมนมเนยละ ตามใจตัวเองเกี่ยวกับเรื่องกินนะจ๊ะ ส่วนจะมีโชคลาภบ้างไหมพี่ฝน นี่เลยจ้ะอีกหนึ่งวันนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะจุดกำยานขอนะคะขอที่ไหนขอที่วันพระนะคะขอที่พระจะให้โชคตอนไหนก่อน หมายความว่าตอนที่คุณจุดหรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอยู่กับลมหายใจสักประมาณห้านาทีสิบนาทีต่อวันหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะทำให้ตัวเองรู้สึกคุยกับ body คุยกับร่างกายของตัวเองได้นะคะแล้วคุณค่อยจุดและอธิษฐานจิตขอโชคลาภจากการจุดธูปนะคะเพื่อสื่อสารกับพระพุทธองค์เวลาอยากคนเราก็อยากมีความหวังอะเธอเนาะแต่ไม่ได้เยอะนะได้ไม่เยอะมากช่วงนี้นะคะเอ่อ อยากเตือนคนเกิดวันศุกร์ว่าอย่าใจร้อนการพูดคิดทำอะไรที่ด้วยอารมณ์ มีแต่ความพังเกิดขึ้นในชีวิต ให้ในสิบห้าวันนี้มันจะสะสมกลายเป็น ต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์แล้วก็ระวังเรื่องการเป็นไข้ด้วยนะจ๊ะ ดังกล่าวแล้วเหนือสิ่งอื่นใดในช่วงเวลาสิบห้าวันนี้มัน ทำจิตสงบสงบนิ่งๆสบายสบายอยู่กับลมหายใจที่รักคะสวดชินบัญชรและแผ่เมตตาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะเจ้ากรรมนายเวรคือสิ่งที่คุณเคยทำมาที่มันไม่น่ารักต่างหากนะคะบางคนถามว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครไม่ต้องไปถามหรอกถามสิ่งที่ตัวเองเคยทำไม่น่ารักต่างหากแล้วก็หัดกล่าวคำขอโทษแล้วก็ขอบคุณในช่วงสิบห้าวันนี้จะน่ารักกับชีวิตตัวเองที่สุดขอให้โชคดีค่ะคุณวันศุกร์ค่ะ